ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันไอ map ฟาร์มกันอีกแล้วนะฮะคือชื่ออังกฤษมันอ่านยากกูก็เรียก map ฟาร์มไปแล้วกันนะจะได้เรียกง่ายๆนะครับผมและในวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมขายทั้งฟาร์มนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าฟาร์มผมเนี่ยนะครับทุกคนราคาเนี่ยถ้าผมเก็บผลไม้ทั้งหมดนะครับผมจะขายได้เท่าไหร่นะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะคือผมเนี่ยนะครับปั้นทั้งแบบว่าลูกสายรุ้งนะครับผมแล้วก็แบบว่าสีทองเนี่ยมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่านะครับโอเคก็จะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดได้ทุกคนขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go และทุกคนเนี่ยนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน DD Shop กันด้วยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าขาย game pass นะครับผมไก่ตันนะครับโอ้โหคือมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีขาย Robux อะไรด้วยก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน DD Shop กันด้วยนะครับผมทุกคนก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ไปใช้บริการกันด้วยเด้อโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะเริ่มเก็บผลไปขายแล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยก็มาเคลียร์เป่าก่อนนะครับจะได้ทุกคนจะได้รู้ว่าแบบว่าผมเนี่ยนะครับไม่ได้แบบว่ามีผลอยู่แล้วแล้วขายเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนไม่ใช่ดิขอลองขายก่อนนะครับ นี่ขายทั้งหมดนะครับไม่มีนะครับทุกคนเมื่อกี้คือไม่มีผลโอเคเดี๋ยวมาผมขอไล่เก็บแล้วกันไม่อยากเก็บผลดีอะอยากเก็บไว้ประดับบารมีแต่ก็ต้องเก็บนะครับโอเคเก็บไปเลย เก็บทั้งหมดเก็บผลทั้งหมด นะครับเก็บไป มาดูกันทุกคนว่าฟาร์มผมเนี่ยนะครับที่ปลูกมาเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะผมโอ้โหทั้งไรทั้งอะไรเก็บมาทั้งวันนะครับตั้งแต่เล่นมาคือแบบเก็บหมดเลยโอเคต้นไผ่ไปหมดแล้วอ่ะ อยากลองฮะต้นนี้อ๋อไม่ใช่ต้นไผ่อันนี้ นึกว่าต้นไผ่ว่ากิวเก็บไม่ได้โอเคโอ้โหแล้วผลนี้ผมเก็บมาตั้งนาน โอเคครับสีทองเก็บไปหมดเก็บโอ้ทุกคนผมรู้สึกแบบตอนเก็บแบบว่าโอ้โห ใจสลายฮามุงอ่ะทุกคนนี่นะครับ เก็บให้หมดเลยมาดูกันว่าฟาร์มเราเนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่ เนี่ยครับต้นไผ่ เก็บเอ้ยแมวมึงอย่าบังกูดิมึงจะเดินบังเพื่ออะไรอ่ะเอ้ยกำลังเอาเฟรมอยู่ โอเคเก็บนะครับบลูเบอร์รี่อะไรเก็บให้หมดต้นไผ่นี่นะครับต้นนี้ ยังมีเหลืออยู่ไหมอ่ะเหลือผมจะเก็บให้หมดเลยนี่ครับผมเมื่อกี้ต้นสีทองเก็บไปอันนี้โอเคเก็บไปให้หมด โอเคครับผมนี่ฝั่งนี้ผมจะไล่เคลียร์ทีละฝั่งดีกว่าเดี๋ยวงงต้นไผ่ต้นไผ่เก็บให้หมดบอกเลยว่า รอบนี้เหมือนการล้างฟาร์มผมเลยโอเคไข่ค่อยเก็บแล้วกันนะครับ นี่ watermelon แอปเปิลเก็บให้หมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าจะถึง1ล้านหรือเปล่านะครับอาจจะไม่ถึงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อะ ต้องรอต้องรอลุ้นมาทุกคน ผมไม่รู้จะถึง1ล้านป่ะมะพร้าวเก็บให้หมดครับ นี่ เก็บอุ้ยอันนี้อะไรอะเก็บให้หมดฟึบต้นไผ่ อุ้ย ปึ๊บอันนี้คืออะไรอะ max แล้วเหรอเหมือนว่าบางอันจะ max โอเคเดี๋ยวเราลองขายนะครับขายอันแรกก่อนละกันชุดแรกว่าจะได้เท่าไหร่ลุ้นเลยปึ๊บทุกคนราคาได้มา 2,500,000 บาทโอ้โหเยอะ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 ถือว่าเยอะมากครับโอเคเก็บต่อทุกคนเมื่อกี้ 2,500,000 บาทบอกเลยว่ารอบนี้เราต้อง ทำให้ได้เยอะกว่าเดิม มาเก็บพริกด้วยพริกอ้าวอันนี้พริกยังไม่โตเหรอ อ๋อเก็บได้แล้วโอ้โหโตแล้วนะครับต้นไผ่โอเคฝั่งนี้เหมือนเคลียร์หมดแล้วอุ้ยอันนี้อ๋อข้าวโพดไม่ใช่ต้นทองดิมันข้าวโพดตอนแรกคุณนึกว่าต้นทองที่เก็บไปนะครับแล้วก็ไปฝั่งตรงนู้น เก็บครับผมเก็บข้าวโพดนี่ต้นไผ่เก็บให้หมดโอ้โหแต่ต้นนี้ก็ขึ้นไปเก็บ มันสูงเกินนะครับโอเคเก็บไป จะได้เยอะปะวะไม่แน่ใจเลยแต่ต้นนี้เก็บก่อนมานี่มึงมานี่ให้หมดผมจะเก็บให้หมดเลยแต่ลูกมันเล็กอ่ะอาจจะได้ราคาไม่ดีหรือเปล่าเก็บครับเก็บผมเก็บให้หมดเลยโอ้ เสียดายทุกคนผมอุตส่าห์แบบปลูกมาตั้งนานนะครับน้องๆโอเคอุ้ยปีนเก็บอุ้ยเดี๋ยวนะโอเคนี่เก็บนะครับเก็บให้หมด เก็บ โอเคปีนแล้วก็เก็บปีนแล้วก็เก็บเอ้ยปีนฝั่งนี้ เก็บครับเก็บให้หมด บอกเลยว่าผมเอาหมดนะครับรอบนี้คือเอาหมดฟ้าเมื่อกี้2.5 ล้านตีกลมๆ2.5 ล้านนะครับโอเคเก็บ เก็บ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  เก็บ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 เฮ้ยมันจะได้เท่าไหร่วะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะแบบว่าฟาร์มผมจะได้เท่าไหร่นะครับที่ปลูกมานี่คือผมปลูกเพื่อความสวยงามด้วยนะให้มันดูมีอะไรเยอะๆนะครับไม่ใช่อะไรโอ้นี้ก็เก็บนะครับถึงจะเก็บไปแล้วก็เก็บใหม่นี่โอ้โหคือแบบว่าตอนนี้คือนิ้วผมแบบเทพเจ้าเลยกดรัวๆเลยปึ๊บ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  อันนี้ เก็บนะครับปีนก็ไม่เก็บได้ไหมมันมีบนๆน่ะเอ้ยกูขอที่ปีนได้ไหมเฮ้ยเพื่อน <laughs> ขอที่ปีนได้ไหมอ่ะโอ้ต้นกระบองเพชรปีนยากอ่ะปีนไม่ได้นี่ครับอยากไปเก็บบนๆนะอันนั้นน่ะ เฮ้บถึงบอไม่ถึงโอเคช่างมันเดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี้นะฮะเดี๋ยวนะต้นนี้ไอ้พวกนี้เราเก็บไปหมดแล้วเอ้ยเก็บอีกอันก็ไม่เป็นไรหรอก เก็บอีกอันไม่เป็นไรหรอกนะเก็บไปเฉยแต่ว่าต้นไผ่ผมตัดไปหมดแล้วทุกคนผมจะไปปีนมันก็ปีนยากนะครับผมลืมไป มันก็จะเก็บยากอะดิอย่างเงี้ยไหนลองกระโดดดิกระโดดฟึบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบโอ้โหไม่ขึ้นว่ะ ฟึบโอ้โห กระโดดยากด้วยฟึบโอ้ยติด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 ไปไหมฟึบเอ้ยมันโดดยากโดดเย็นโอเคต้นบอลคอนไต่ขึ้นไปเฮ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วเก็บเก็บเก็บครับเก็บอันนี้ปึ๊บอันหนึ่งลูกอันนี้ไต่ได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวผมลองแบบว่าตั้งใจไต่กับทุกคนดูว่าได้ไหมนะฮะอ่ะชืบเอ้ยขึ้นมาได้แล้วเก็บผลผลิตให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเก็บได้เอ๊บ เฮ้ยเอ้ยได้ปะเฮ้บ เฮ้บอุ้ยได้อยู่เหมือนพอไปได้เหมือนพอไปได้อุ้ยเมื่อกี้เหมือนพอไปได้ทุกคน ต้นตรงเมื่อกี้ เอากูล่วงเอาโอ้กูกลับมาที่เดิมโอ้ไต่ก็ยากแม่งโอเคเริ่มขึ้นมาถึงนี่แล้วทุกคนงั้นผมลองกระโดดเก็บต้นที่แบบถึงก่อนเอ้ยฟึบฟึบฟึบ โอเคมันก็ได้อยู่นะพูดถึงนะครับเอ้ยกระโดดนี้ฟึบเอ้ยเอ้ยเอากูล่วงโอ้ไม่เอาแล้วทุกคนไม่เอาแล้วนะครับปล่อยแม่งเลย <laughs> เก็บยากเหลือเกินโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองมาขายดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับโอเคมาพูดถึงไปที่ sell เลย sell ครับ ได้เท่าไหร่ฮะช่วยประเมินราคาที่ผมเก็บเมื่อกี้ทั้งหมดจะได้ 1,45,000นะครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยทั้งหมดแบบว่าส่วนกูได้แค่3ล้านกว่าบาทเองเหรอ <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ได้น้อยจังอะเฮ้ย3ล้านกว่าบาทเองอะทุกคนเฮ้ยทำไมมันได้น้อยจัง เฮ้ยมันได้น้อยเกินไปว่ะทุกคนโอ้โหผมเศร้าอ่ะ ทำไมวะต้นผมแบบไม่ดีตรงไหนครับช่วยบอกทีว่าต้นผมไม่ดีตรงไหนหรือว่าไม่ติดแบบว่าพวกมูลิตอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ติดมูลิตหรอโอ้ผมเศร้าว่ะทุกคน โอ้ทำไมมันได้แค่แบบประมาณ3ล้านเองวะ โอ้เศษเงินเลยเนี่ยเศษเงินอย่างเงี้ยโอเคขอไปดูก่อนอันนี้มีอะไร sell บ้าง ได้เวลา shop นะครับได้ไปตั้ง3ล้าน ขอผ่านหน่อยโอเคผ่านไป100,000นะครับโอเคผ่านไปอีก150,000อันนี้อีก1นะฮะ โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรขายแล้วผมว่าผมจะชอบซื้อตุนไว้นะครับ จะได้แบบว่ามีใช้นะฮะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมลองแบบว่ามาแบบว่าขายสวนผมทุกคนดูที่ว่าแบบสวนผมเนี่ยที่ผมปลูกมาเนี่ยจะขายทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็รวมๆไปตกได้ประมาณ3ล้านนะครับทุกคนอาตีกลมๆเลย3ล้าน6ถึง3ล้าน7นะครับ ได้ประมาณนี้ต่อ1รอบนะครับแล้วก็ไม่รวมที่แบบว่าได้มูลลิตหรือพวกแบบว่าติดสถานะลุงหรืออะไรต่างๆนะครับถ้าติดเยอะกว่านี้ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้อาจจะได้เป็น10ล้านก็ได้นะฮะแต่ว่าเรื่องต้นไม้ผมก็อาจจะมีไม่แลนะครับทุกคนอย่างพริกเนี่ยมันแรมันก็แรแต่มันไม่ติดสถานะเนาะแล้วก็บวกกับที่แบบว่าผมก็ไม่มีต้นโกโก้ด้วยถ้ามีต้นโกโก้อาจจะได้ราคาดีกว่านี้นะครับแล้วก็ปั้นต้นโกโก้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าดีแล้วได้ประมาณ3ล้านต่อรอบนะครับในการขายทีนึงนะครับก็สำหรับผมก็โอเคแล้วโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วทุกคนนะฮะที่ดูคลิปนี้ลองคอมเมนต์กันหน่อยสิว่าทุกคนโละนะครับผมส่วนของตัวเองแล้วไปขายเนี่ยได้กันเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาขิงกันหน่อยโอเคเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม